โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับกระผมสงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์และพี่หมวยอลิสลากำธรเจริญในรายการโหนกระแส
แต่เช้า
โหนกระแส
แต่เช้า
และครับท่านผู้ชมฮะหลายท่านก็บอกเอ๊ะพี่สงกรานต์อาจารย์สงกรานต์ทำไมแกล้งพี่หมวยไม่ได้แกล้งครับเพราะเสียงพี่หมวยเช้าๆแบบนี้ มันทำให้แหมปลุกแล้วก็ประทับใจเสียงหวานๆพี่หมวยครับวันนี้เห็นบอกมีข่าวมีคราวเกี่ยวกับแวดวงพระสงฆ์อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ Fish Doctor หรือหมอปลา <laughs> เขาบอกชวนพรรคพวกกันไปย่องแอบ ช่วงในจังหวะเวลานอเข้าไปบุกกุฏิเป็นไงครับพี่หมวยฮะ
เจอค่ะเจอเจ้าอาวาสแล้วก็เจอเด็กสาวอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสด้วยที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรี
ครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะหมอปลาได้คลิปมา
โอ้
มีคนส่งมาให้แล้วก็เป็นคลิปที่แอบถ่ายเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า18ปี
โอ้
อยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาส
โห มันมืดเนี่ยเงาเนี่ยแวบๆเนี่ย
ค่ะหลังจากนั้นหมอปลาและทีมข่าวก็เลยบุกไป
ปุ๊บ
แล้วไปเจอจริงๆ
เจอใครฮะ
ก็เจอเจ้าอาวาสแล้วก็เจอเด็กผู้หญิง 2คนอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส
โอ้ โอ้ พระเจ้าช่วย
เจอวัยรุ่นผู้ชาย1คน
โอ้
แล้วก็เจอเด็ก ทารก1 ขวบ
โอ้ ลูกใครเนี่ยลูกใคร
เขาบอกว่าเป็นลูกของวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งในนี้
อ้าว
นี่คือบรรยากาศตอนที่ไปถึงเลยค่ะหมอปลา
ครับ มีโต้เถียงกันใช่ไหมพี่หมวย
มันนานๆมา
มีค่ะลองฟังดูค่ะ
อยากฟังดูฮะอยากฟังพร้อมกันนะท่านผู้ชมฮะ
แล้วหนูมาทำอะไรลูก
มันก็มาเที่ยวกันมัน พาหลานมาห้า
พาหลานมาเที่ยวแล้วทำไมต้องปิดประตูฮะ
อ่ะ แล้วไม่พี่แต่งงานเราเปิดแอร์
ฮะทำไมต้องปิดประตูอ่ะ
เปิดแอร์ค่ะ
อ๋อปิดประตูเพื่อเปิดแอร์
เป็นลูกเป็นหลาน
แล้วมาทุกวันเลยเหรอ
มันนานๆมาที
นานๆที
ฮะ
นานๆมาที
ใช่เหรอ อะไรไอ้พวกเศษถุงยางเนี่ย มันเป็น ของใครมันอยู่บริเวณกุฏิเนี่ย
ใครยังไม่ต้องใครก็จะไปรู้
โอ้เห็นภาพแล้วหดหู่นะพี่หมวยนะ
อืม ค่ะ
พระพุทธศาสนาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นศาสนาของชาวพุทธเรา แล้วมันเกิดเสียหายจริงพี่หมวยนะแล้วไงต่ออะไรพี่หมวยฮะ
ค่ะคือเจ้าอาวาสก็ปฏิเสธนะคะบอกว่าจริงๆแล้วนี่คือลูกๆหลานๆนานๆมาทีไม่ได้มาบ่อย
ครับ ทั้งที่คลิปของหมอปลาก็ให้ดูเนี่ยของใครหลวงพ่อตอบอาตมาไม่รู้สินะ
อ่า
เนี่ยฮะแล้วที่สำคัญคือพี่หมวยเห็นพบว่าพบถุงยางด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่ห้องน้ำหลังกุฏิ
ครับ
มีถุงยางแล้วก็มียาชะลอการหลั่ง
โอ้ มันมาได้ยังไงอ่ะ
หลวงตาบอกว่าเป็นของพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเพราะว่าที่วัดมีตลาดนัดที่สงกรานต์
มันเขามันจะเป็น อะไรมันอยู่ข้างกุฏิหลวงพ่ออะไรขนาดนี้เลยเหรอ
ก็อาจจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเข้าห้องน้ำหลังกุฏิ
อ๋อ มองโลกในแง่ดีไปก่อน
ค่ะ
เหตุผล
คือที่วัดจะมีตลาดนัดอาทิตย์ละ 3วัน
ครับ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยเหมือนกันเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ชาวบ้านมีการตั้งคำถามแล้วก็อย่างที่บอกก็คือหลวงตาปฏิเสธบอกว่าถุงยางที่พบน่าจะเป็นของพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละ
ครับ โอ้พ่อค้าแม่ค้าเขาจะมีเวลาว่างเอาถุงยางมาใช้ข้างๆกุฏิหลวงพ่อเลยฮะโดยวิญญูชนและท่านผู้ชมว่าน่าสงสัยหรือไม่อย่างไรและนอกจากนี้แล้วเห็นบอกว่าหลังจากที่หมอปลานักข่าวไปกันโอ้เป็นสิบสิบคน หลวงพ่อเดือดสิ จูงมือปลัดอำเภอไปแจ้งความที่โรงพักด่านมะขามเตี้ย
ค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เอาผิดหมอปลาเพราะว่าไปบุกกุฏิ นี่ค่ะหลวงตาไปแล้วคือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเห็นพฤติกรรมของเจ้าอาวาสไม่น่าเชื่อถือเลย
เจ้าอาวาส อ้าว
คือไม่เคยออกกิจนิมนต์
อ้าว
ไม่บิณฑบาตด้วย
อ้าว
ค่ะ
แล้วเห็นบอกเป็นพระสังฆาธิการด้วยเหรอเนี่ยเป็นตำรวจพระ แล้วเป็นได้ยังไงสงสัยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ชาวบ้านสงสัยจากข่าวสงสัยบอกเอ๊ะ การแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการเนี่ยต้องหรือตำรวจพระมันต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระภิกษุสามเณรโดยทั่วไปในพื้นที่ แล้วมันเกิดขึ้นแบบนี้มันเรื่องที่น่าอับอายมากแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถ้าภาษาธรรมะเรียกว่าโลกวัชชะสังคมติดเตียนแล้วก็ในวงการสงฆ์ติดเตียนอย่างยิ่ง
ค่ะคือชาวบ้านบอกว่าเห็นพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านหลายคนเลยนะคะพออยู่กันเองก็จะพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของทางเจ้าอาวาสแต่พอออกสื่อทุกคนจะเงียบไม่กล้าพูด
ครับ ก็กลัวสิฮะ
กลัว
คนเป็นเจ้าวาดเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมตรงไปตรงมาบอกพี่หมวยทราบดีผมเชื่อนะฮะหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาหนึ่งเป็นปลัด เป็นนายอำเภอบางคนผู้ว่านี่ผมพูดภาพรวมทั่วไปนักการเมืองก็มีอะไรมีเขากลัวว่าต้องช่วยหลวงพ่อเจ้าวาดฮะ แต่ถ้าเกิดพี่เคราะห์ดีที่ท่าน เป็นลูกศิษย์ลูกหาถ้าทำแบบนี้ สมมตินะ ทั่วไปการเสพเมถุนเนี่ยสมมติว่า พระเสพเมถุนกับชายก็ดีหญิงก็ดีหรือเสพสังวาสก็ดีขาดจากความเป็นพระตั้งแต่วินาทีนั้นแล้ว เราต้องช่วยกันปกป้องศาสนาแต่สิ่งที่น่าสนใจพี่หมวยฮะ เขาบอกว่าเจ้าวาดเขาบอกว่าเอ๊ะที่มาร้องเนี่ยไม่อยากให้อาตมาเป็นเจ้าวาดมีเรื่องผลประโยชน์เก็บเงินตลาดนัดหลายหมื่นบาทไอ้กลุ่มบุคคลเนี่ยไม่อยากให้อาตมาอยู่เลยใช้วิธีกลั่นแกล้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมฝากไว้อย่างหนึ่งนะขอพิจารณาท่านเป็นเจ้าวาดเนี่ยการที่ท่านเอาสตรีเนี่ยมาอยู่นั่นเป็นยังไงเรื่องนี้เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะพระเจ้าหนต้องพิจารณาถึงตำแหน่งเจ้าวาดด้วยนะครับต้องเป็นตำแหน่งที่ ปกครองพระในวัดต้องเป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหมพี่หมวยฮะ
ค่ะ ทางลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่เชื่อว่า เจ้าอาวาสจะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็บอกว่าเจ้าอาวาสเอ็นดูเด็กเหมือนลูกหลานแล้วก็ให้ทุนการศึกษา
โอ้ โอ้มันจะไม่ต้องอยู่ในห้องกลางคืนเหรอ
นั่นน่ะสิคะทางคุณอามนฤชาค่ะตามไปที่บ้านเช่าเป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งที่มีวัยรุ่นทั้งชายและหญิงมาอยู่รวมกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะตอนที่ไปถึงก็ตะโกนเรียกไม่มีคนออกมาหลังจากนั้นก็ไปเจอลุงเจ้าของบ้านเช่าก็ได้พูดคุยกันเขาก็บอกว่าวัยรุ่นที่มาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนบางทีจะมีเสียงดัง
ครับ อ้าว
มีเหมือนลักษณะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อ้าว
คุณอามถามว่าแล้ววัยรุ่นในนี้เรียนหนังสือไหมเขาบอกว่าไม่เรียน
ครับ อ้าว
แต่ไปรับค่าเทอม
อ้าวมันผิดปกตินี่คือไม่ได้เตรียมกันก่อนหรือเปล่า
คือเด็กผู้หญิงสองคนที่เจอในกุฏินี้นามสมมุติคือ A กับ B จะไม่ใช่คนที่อยู่ในคลิปที่มีคนส่งให้หมอปลา
ครับ ครับ
คนที่อยู่ในคลิปชื่อว่าน้องซีนามสมมุติเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านเช่าหลังนั้น
ครับ
คุณอามนฤชาก็เลยตามไป นอกจากนี้ค่ะคุณอามยังได้ตรวจโทรศัพท์มือถือของหลวงตา
เจออะไรฮะ
ขอดูค่ะเจอสิ่งนี้ค่ะ
เว็บพนัน
ค่ะ1 2
สั่งของออนไลน์
สั่งของออนไลน์
พระเจ้า
ไปดูสิคะว่าหลวงตาสั่งอะไร
ชุดชั้นใน ชุดโกโกวาป่ะ
<laughs> สีไม่ใช่โกโกวา ค่ะ
โอ้สั่งของเพียบเลยอาหารเสริม
แต่หลวงพ่อบอกว่ามีคนเอามือถือหลวงพ่อไปใช
อันแน้่อ้างอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
มือถือส่วนตัวยกตัวอย่างพี่หมวยท่านผู้ชมครับท่านมีมือถือท่านใช้บุคคลอื่นเอาไปใช้หรือเปล่าอย่างพี่หมวยมีมือถือพี่หมวยครับผมยืมมือถือหน่อยได้ไหมครับไม่ได้
คือหมอปลาบอกว่าเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวก็เอาให้ถึงที่สุด
เห็นหมอปลามาพูดในการโหนกระแสพี่หนุ่ม
มาเมื่อวันศุกร์ค่ะ
ไม่นับถือเป็นพระ แพ้ <laughs> ส่วนจะจริงหรือไม่ติดตามชมฮะถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ต้องอนุโมทนาแต่ถ้าท่านไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ต้องออกจากพุทธศาสนาไป
ค่ะ
พี่หมวยมันมีเรื่องน่าสนใจมากเห็นทนายไพศาลบอกว่า มีตำรวจโรงพักหนึ่งรองผู้กำกับสืบกับนายดาบ ไปให้เด็กสายเนี่ยคอยชี้เป้า หรือถ้าเข้าใจง่ายคือนิ้วตำรวจ
ค่ะ
มาช่วยมาเป็นผู้ต้องหาหน่อยเพื่อจะผลงาน
ใช่ค่ะ
ที่ไหนพี่หมวย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญนะคะผู้เสียหายคนนี้ชื่อว่าคุณลำไพก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสายให้ตำรวจเป็นนิ้วให้ตำรวจมา 20 กว่าปี
อ่ะ ครับ คอยชี้ต่างๆให้จับ
ค่ะแล้วจู่ๆวันหนึ่งค่ะตำรวจก็โทรมาบอกมาเป็นผู้ต้องหาให้หน่อย
ทำไม
เดี๋ยวจะดูแลให้เพื่อจะเอาผลงาน
โอ้
ค่ะ ทีนี้
พูดงี้เลยโอ้โหน่ากลัวมาก
ค่ะตอนที่ทนายไพศาลไปถึงเนี่ยทางแม่ของผู้เสียหายก้มลงกราบทนายไพศาลเลยนะคะบอกว่ามาช่วยหน่อยช่วยลูกสาวหน่อย
ครับ โอ้โห ครับ
คือเขาบอกว่า 21 พฤษภาคมค่ะตำรวจโทรมาบอกว่าเป็นผู้ต้องหาให้หน่อยนะทีนี้ทางผู้เสียหายก็บอกว่าแล้วตัวหนูจะไม่มีปัญหาเหรอคะเพราะว่าหนูเองก็เคยมีคดีความมาก่อนเคยต้องโทษมาก่อน ทางตำรวจก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ไม่มีปัญหาเข้ามาเลยมาที่โรงพักเดี๋ยวเอาเงินประกันให้มาเซ็นเอกสารต่างๆตัวเขาก็เข้าไปนะคะพี่สงกรานต์
ครับ โอ้โห โอ้โหพอเข้าไปปั๊บแล้วปรากฏว่าไปไงปุ๊บ
คือเขายังไม่ได้อ่านเอกสารก็คือเซ็นไป
เซ็น โอ้
หลังจากนั้นกลับมาบ้าน
ครับ
กรกฎาคมค่ะตำรวจโทรมาอีกบอกให้ไปโรงพักหน่อยไปเซ็นเอกสารอีกฉบับ
ทำไม ครับ
แล้วก็ไปรับเงินที่ห้องสืบ 25,000
โอ้นี่กินเองชงเองเสร็จ
ค่ะจะเอาเงินไปจ่ายค่าปรับให้นายประกันเพื่อจะประกันตัวออกมา
โอ้
แล้วเรื่องนี้ไปถึงศาลนะคะ
ครับ
สุดท้ายเขาก็ใช้ 25,000 เนี่ยแหละประกันตัวเอง
ประกันตัวโอ้โหและที่สำคัญเห็นบอกว่าทางตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมไอ้หนู
ค่ะ
รับสภาพไปเถอะได้ติดคุกไม่ต้องกลัวนะจะส่งเสียครอบครัวให้เดือนละ 15,000 เองแต่น้องเขาไม่เอาแต่น้องเหมียวอ่ะหรือนางสาวลำไพอ่ะบอกไม่เอาหรอกหนูกลัวประวัติหนูจะเสียสินะฮะและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เขาก็บอกเขาจะไปร้องนะร้องสื่อร้องทางหมอปลาร้องทนายไพศาลร้องส่วนต่างเกี่ยวข้องตำรวจบอกว่าไม่กลัวหรอกคุณไปร้องก็ร้องไปเดี๋ยวไปสู้กันว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะนี่
คือทนายไพศาลบอกว่ามีหลักฐานก็คือเป็นคลิปเสียง
นั่นแหละนี่แหละในหลักฐานสำคัญเลยบอกน้องทนายไพศาลเลยครับเอาคลิปเสียงนี้ไปแจ้งความต่อกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้เลยดำเนินคดีกับตำรวจผู้นี้ที่เกี่ยวข้องในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือปฏิบัติละเว้นการที่โดยทุจริตโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นเรื่องที่น่าอับอายถ้าเป็นเรื่องจริงนะต้องกำจัดตัดนิ้วทิ้งนะแบบที่ผบ.ตร.บอกท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขตัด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 ผมกลัวผบ.ผมที่ผมรักเคารพจะไม่เหลือนิ้วสิครับ
เป็นโดเรมอน
เป็นโดเรมอนเลยฝากพี่สุวัสดิ์เลยครับถ้าเป็นจริงนะให้ออกราชการไว้ก่อนเลยครับเพื่อเอาผลคดีเนี่ยเอามาใช้ในศาลถ้าหลักฐานเรื่องของคลิปชัดๆนะครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไปแล้วมีอีกเบรกนึงพี่หมวยฮะน่าสนใจมากเลยท่านผู้ชมฮะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
สาวคนหนึ่งฮะเขาร้องมายัง ทนายรณรงค์อีกอะเขาบอกว่าแม่เขาติดคุกเดินผู้คุมเรียกเงิน
ค่ะ
พักสักครู่ครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าท่านผู้ชมมาพี่หมวยครับมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังพี่หมวยก็คือมีเรื่องของผู้คุมนักไถซึ่งเป็นผู้คุมหญิงนะอยู่ที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงที่ธนบุรีเขาร้องไปยังทนายรณรงค์นะท่านผู้ชมครับประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมชื่อนางสาวพรพิมลนะครับท่านผู้ชมครับเขามาร้องเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยถูกคุมขังในทัณฑสถานหญิงธนบุรีเสร็จแล้วผู้คุมหญิงคนหนึ่งบอกไอ้หนู อยากอยู่สบายๆไหมให้แม่
อืม
มา โอนตังให้มา ตัวถ้าโอนตังเข้ามานี่พี่หมวยฮะ หลายร้อยนะครับบางทีก็เป็นพัน จนนับแล้วเป็นหมื่น และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีไม่ใช่อะไรเลย ก็คือแม่ครับยินยอมให้คนรู้จักกันเอาบัญชีไปเปิดและปรากฏว่าไอ้คนที่ใช้บัญชีของแม่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ มันค้ากัญชา แม่เขาถูกจับในความผิดตามเรื่องของพรบยาเสพติดโดยเป็นผู้สนับสนุนสิครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
และที่น่าตกใจก็คือพี่หมวย ไถประจำ ทั้งวิดีโอคุยมาและที่สำคัญไปได้เบอร์ของพ่อมาไม่รู้ และโทรมาที่น่าเจ็บใจเขาบอกว่าแม้กระทั่งเค้กวันเกิดของลูกของผู้คุมหญิงรายเนี้ย ฮัลโหลนี่วันเกิดลูกของอีฉันนะเจ้าค่ะโอนมาให้หน่อย เธอก็บอกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเนอะบอกว่าแม่อยู่สบายได้ทำงานเบาๆแต่ความจริงแล้วแม่บอกโอ้โห มันหลอกแม่นี่และแม่ก็เล่าให้ลูกฟังเวลาไปเยี่ยมสิ นี่คือคำสนทนานะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ ทนายณรงค์พาตัวน้องไปร้องที่กระทรวงยุติธรรม
คือทางผู้เสียหายบอกว่าคุณแม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำมิถุนายนปีที่แล้ว
ถูก64
แล้วก็พฤศจิกายนค่ะผู้หญิงคนนี้ที่อ้างว่าตัวเขาเป็นผู้คุมเนี่ยเริ่มโทรมาหาแล้วก็ติดต่อมา
ครับ ฮัลโหล
แล้วบางครั้งพ่อก็เอาเงินไปให้ถึงแฟลต
โอก้า
ภายในเรือนจำด้วย
ถูกอยู่ด้านหน้า
ค่ะ และอย่างที่พี่สงกรานต์บอกที่เจ็บใจที่สุดก็คือที่
ครับ
เจ็บช้ำก็คือค่าเค้กวันเกิดลูกสาวคือเขาบอกว่าที่เขาต้องเรียกเงินเนี่ยเพราะว่าแม่จะอยู่สบายมีทั้งค่าอาหารทนายรณรงค์วันที่ไปก็คือไปพร้อมกับถุงส้มตำเป็นค่าอาหารจะได้กินดีอยู่ดีเป็นค่าผัดกะเพราเป็นค่าเสื้อผ้า
ถูก เสื้อ500กำนัน
เนี่ยค่ะส้มตำ
1,000 ส้มตำปลาเผา
ค่ะ
จอมอ 1,000 เค้ก 1,000 โอ้คุณลำบากขนาดนี้ถือผู้คุมคือต้องบอกว่านี่คือลายเดียวนะครับที่เราตรวจพบแล้วก็ร้องมาอย่างน้อยเป็นการป้องปรามนี่คือสลิปการโอนเงิน200ก็เอาอ่ะพี่หมวย
200 ถึง 1,000 บาท
ถูก
แล้วที่ผ่านมา
โอ้โห
ทาง ผู้เสียหายจะไปเยี่ยมคุณแม่ทางผู้คุมก็บอกว่าคนที่อ้างว่าเป็นผู้คุมนะคะเขาก็บอกว่าไปเยี่ยมไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงโควิด
ครับ อันแน่
จดหมายอะไรก็ติดต่อไม่ได้เขาเองไม่เคยรู้เลยว่าแม่อยู่ข้างในเป็นยังไง
สุดท้าย
สุดท้ายไปหน้าเรือนจำแล้วถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วก็เยี่ยมได้จดหมายก็สามารถจะเขียนถึงกันได้
แสดงว่าไอ้ที่หลอกเนี่ยกลัวเรื่องของที่หลอกเขาเนี่ยถูกเปิดโปงกลัวแม่จะบอกสิพยายามปิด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 สุดท้ายเห็นบอกว่าพอเป็นข่าวพี่หมวย
ค่ะ เขาโทรมา
ว่ายังไงฮะ
บอกว่านัดมาเจอหน่อยมาตกลงกันอย่าให้เป็นคดีความอย่าเอาเรื่องได้ไหม
กลัวสิกลัว เสี่ยงนะคุกนะผู้คุมหญิงอะไรเนี่ยโดน157เข้าไปเนี่ยโทษจำคุกเลย1 ถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือถึงจำทั้งปรับเชียวไม่กลัวเหรอครับอนาคตแค่เงินไม่กี่ละบาทและอย่างหนึ่งคือ ไปขูดรีดเอากระปูอ่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์วันหนึ่ง200 บาทเองลำบากขนาดนั้นน่ะ คุณไม่รู้สึกอะไรป่ะเฉพาะรายนี้นะครับ
เห็นบอกว่ามีหลายราย
ถูก
ผู้ต้องขังคนอื่นๆก็โดน
โดนนะทำมาบ่อยมากเลยอ่ะแล้วที่เรามีคลิปเสียงที่คุยกับผู้คุมด้วยที่ฟังพร้อมกันทั้งประเทศฟังที่นี่เลยครับ
ค่ะ
อันนี้น้องพูดเนี่ยพี่ก็ยอมรับว่าวันนั้นขออันนี้พูดเปิดอกเลยนะว่าขอว่าซื้อไอ้วันเกิดนะอะไรเงี้ยแกก็โอนมาให้โอเค
ไม่แล้วโทรไปขอเขาทำไมคุณกาดรู้ไหมหนูไปที่กรมราชทัณฑ์อะไรเนี่ยหนูไปร้องเรียนมาแล้วคุณกาดเขารอเรียกตัวคุณกาดอยู่
ฟัง ค่ะ เอาเธอก็ทำไมทำถึงที่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
ไม่ทำได้ยังไงมาเรียกเก็บเงินที่พ่อหนูแล้วให้หนูโอนเงินไปอ่ะ
จบชีวิตราชการเลยฟันธงจบ
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานชัดเจน
มัดเลยฮะไม่น่ารองปลัดนั่นลบนาคบัวถึงฟันฉับออกราชการไว้ก่อนแต่ต้องโดนคดีอาญาพ่วงท้ายอีกนะ157และใครจะเป็นรายต่อไปต้องติดตามโหนกระแสแต่เช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่มีเรื่องหนึ่งพี่หมวยผมอยากฟังจากพี่หมวยมากเลยบอกว่าพระเนี่ยนะท่านผู้ชมครับพ่นไฟ นี่แล้วมันปล่อยสังนะปี๊ดเป็นยังไงพี่หมวย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพระกำลังทำพิธีเมื่อ 16 เมษายน
พ่นไฟนี่นะครับ
ให้ดูคลิปภาพค่ะ
โอ้โห นี่ฮะพี่หมวยเป็นไงฮะ
นี่คือวัดป่าศรีนาแพงที่บ้านหนองปอที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะพระที่เห็นอยู่ก็คือพระธวัชชัย
ครับ ครับ
กำลังทำพิธีอยู่แล้วคลิปนี้ก็เปิดเผยโดยเพจแม่ทัพลิง
ครับ
มีชาวบ้านก็จะรำวงอยู่ด้านหลัง
ลำเซิง
ค่ะ ในโพสต์เนี่ยระบุนะคะบอกว่าหลวงพ่อครับพิธีกรรมอะไรครับนั่นพ่นไฟเอ่ยเป่าหอยสังเอ่ย
โอ้
แล้วพอไปที่กุฏิของเจ้าอาวาส
ครับ
ก็ไปเจอผ้าคลุมฤาษีไปเจอศาสตราวุธชนิดต่างๆ
โอ้โห
เศียรทูเศียรพ่อแก่สำหรับทำพิธี แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการบวงสรวงค่ะ
หลักฐานครบถ้วน
ค่ะเมื่อกี้ก็คือเป่าหอยสังนี่คือเข้าไปดูที่กุฏิของเจ้าอาวาส
ชัด
ที่วัดแห่งนี้ก็คือมีพระธวัชชัย
ครับ
จำวัดอยู่แค่รูปเดียว
โอ้โห
ผู้สื่อข่าวไปเจอกับแม่ของพระแม่บอกว่าพระไม่สะดวกจะออกมา
ครับ ครับ
แม่ก็เลยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแทน
ครับ
แม่บอกนะคะว่าพิธีกรรมที่เห็นอยู่เมื่อกี้ก็คือพิธีการเสริมดวงให้กับลูกศิษย์
ครับ
จริงๆแล้วก็คือทำเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ความเป็นสิริมงคล ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ครับ
คนมาร่วมงานไม่เยอะมาก
โอ้โห
แต่ก็จะเห็นนะคะ
ครับ
ทางคฤหัสถ์ก็รำอยู่ด้านหลัง นี่
แต่เรื่องนี้สำคัญนะพี่หมวยกรณีเนี่ย
ค่ะ
ตามพรบคณะสงฆ์ก็ดี หรือแนวทางปฏิบัติก็ดีพี่หมวยฮะ พระที่ปฏิบัติในลักษณะ ที่ขาดจากความเป็นพระปราชิกมีหนึ่งฆ่ามนุษย์สองลักทรัพย์สามเนี่ยเสพเมถุนสี่อวดอุตริที่ไม่มีในตนเช่นพ่นไฟดังปูดปูดปูดอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญ สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพุทธจังหวัดแล้วก็เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดท่านจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นหรือครับถ้าท่านจะไม่ขยับเราก็จะตามต่อไปว่ามีบทจัดการเรื่องนี้อย่างไร
เรื่องนี้ทางสำนักพุทธลงพื้นที่ไปเร็วนะคะทางเจ้าคณะตำบลลงไปรวมทั้งทางผอ.สำนักพุทธที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
คือลงไปท่านมีการชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าก็คือไปเหมือนกับอบรมทางด้านพระธวัชชัย
ครับ
คือชี้แจงบอกว่าควรจะนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญามาใช้ในการอบรมญาติโยม
ครับ
ไม่ควรจะให้มีภาพแบบนี้ปรากฏออกมาแต่ทางพระธวัชชัยก็มีการชี้แจงบอกว่าสิ่งที่ทำก็เพื่อให้ญาติโยมได้เห็นว่าทุกคนสามารถทำได้มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไร
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่อาตมาเป็นคนธรรมดาเป็นพระก็ยังทำได้พ่นไฟออกมาได้
ครับ
เนี่ยค่ะก็มีการชี้แจงแล้วก็มีการทำความเข้าใจมีการอบรม
ครับ
ทาง ทางเจ้าคณะค่ะก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ถือว่าผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงจนต้องขาดจากการเป็นพระเจ้าคณะปกครองก็มีการว่ากล่าวตักเตือนไปทางพระธวัชชัยเองก็บอกว่าจากนี้ไปก็จะไม่ทำพิธีกรรมแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเรื่องนี้จบแต่ว่าถ้าต่อไปไปเจอว่าพระธวัชชัย
ครับ
ทำพฤติกรรมแบบนี้ตรงนั้นจะถือว่ามีความผิดละเพราะว่าได้อบรมไปแล้ว
ยกตัวอย่าง ต้องจัดการแล้วนะครับเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าแล้วครับท่านผู้ชมครับพี่หมวย
ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
อ้าวเป็นยังไงฮะ
จู่ๆค่ะตำรวจก็มาแล้วก็มาเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกทางคนในร้านบอกว่าต้องเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปตรวจสอบ
เรื่องอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
อยากรู้ว่าพี่หมวยฮะ
เจ้าของอู่ก็เลยงงค่ะ
ครับ
ให้ดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีการโต้เถียงกันนะคะของตำรวจกับทางเจ้าของอู่มอเตอร์ไซค์
นี่
มาก็ เนี่ย
ทำให้ถูกต้องมัน ทำให้ถูกต้องนะ
เนี่ยทำให้ถูกต้องมากกว่าว่ะอยู่ดีๆมาเอารถไปอ่ะ
มันไม่ต้องมีหลักฐาน ให้ลูกค้าปล่อย เนี่ยต้องมีหลักฐาน
แล้วลูกค้าเข้ามาก็จะบอกไงอยู่ดีๆ
น้องลูกค้ามันต้องมีโทรการเอาหลักฐานยืนยันแค่นั้นเอง
ไม่แล้วมันขับแบบนั้นอ่ะมันขับอยู่แบบนั้นอ่ะคุณจับไม่ได้เลย
น้องต้องดูทำไม
อันนี้มันจอดห้องอยู่อ่ะ
ของมันจอดเนี่ย
เอา
เสียอะไรไงมันก็คุยกันก่อน
เห็นว่าของเขาเสียหายนะ
เรื่องว่ามีอะไรเสียหายไหม
ถ่ายไว้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ถ้าเจ้าของเขามาผมให้เขาไปเอาแต่ผมไม่ต้องไปได้ใช่ไหมไม่นายไม่ได้ไป
สุดท้ายค่ะตำรวจก็ยกมอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง
ครับ
คือตอนที่ตำรวจมาตำรวจก็ถามว่ารถคันนี้ของใคร
ครับ
ทางเจ้าของอู่เขาเพิ่งกลับมาเขาก็บอกว่าคือน่าจะเป็นของลูกค้าแหละเด็กในร้านน่าจะเป็นคนรับรถเอาไว้แล้วตำรวจก็บอกว่าจะขอเอารถไปตรวจสอบหน่อยทางเจ้าของอู่ก็เลยสงสัยค่ะบอกว่าถ้าจะเอารถไปตรวจสอบต้องแจ้งลูกค้าก่อนไหม
ครับ ครับ ถูก
แล้วตำรวจมีหมายอะไรมาถึงจะเอารถไปตรวจสอบ
ถูก ครับ
ทางตำรวจก็บอกว่ายังไงก็ต้องเอารถมาสุดท้ายก็ยกรถขึ้นไปแล้วก็มีการโต้เถียงกันแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
คือเจ้าของอู่กับคนในร้านสงสัยมากว่าคือรถคันนี้มีหมายอะไรตำรวจถึงมายกเอาไปได้
เนี่ย
เขาก็เลยสงสัยนะคะบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงทำไมจู่ๆตำรวจถึงมายกรถคันนี้ไปตรวจสอบได้
อ้าว
อ่ะ
เนี่ยลูกแอบด้านเห็นโรงพักป้ายโรงพักสีคิ้วใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะ
เห็นชัดๆเนี่ยรถสายตรวจเลยรถสายตรวจรถจักรยานยนต์คุณมายึดรถเขาเนี่ย คุณจะต้องบันทึกการยึดด้วยนะครับไม่ใช่ยึดไปโดยพลการหรือไม่อย่างไร เจ้าของรถนั่นนะครับ สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษได้เพื่อให้ตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตผู้ที่ชอบเนี่ยทำการตรวจสอบหากพบการกระทำความผิดกับตำรวจเหล่านี้ก็ให้ดำเนินคดีอาญาตามประมวลอาญามาตรา157นะครับมีโทษจำคุก 1-10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทอยู่ๆมายึดรถเราไปอ่ะจริงๆจะแจ้งร่วมกันลักทรัพย์ได้เลยนะครับ
อ๋อ
เอาอยู่รถไปด้วยเอาไปโดยทุจริตนะ
ค่ะ
และผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการด้วยอยู่ๆคุณมายึดคุณมาเอาไปได้ไงคุณต้องบันทึกการยึดดินี่ผมเนี่ยชื่อนายนั้นนายนั้นมันตำแหน่งรองสารวัตรหรือตำแหน่งสารวัตรมายึดรถ จักรยานยนต์ต้องสงสัยคันนี้เอาไปทำการตรวจสอบแล้วก็ต้องเอาบันทึกการยึดให้กับผู้ครอบครองหรือเจ้าของอู่ไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะได้ส่งมอบให้กับตัวเจ้าของรถ
อืม
หรือผู้ถือกรรมสิทธิ์จะได้ไปติดตามตรวจสอบได้ไม่ใช่อยู่ๆเห็นรถใครจอดอยู่และเอาไปยกพลการทำได้เลยครับฝากผู้การจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคตรวจสอบชุดนี้ถ้าผิด ย้ายไปก่อนเลย ให้พ้นหน้าที่ต่างๆเพื่อให้การสืบสวนสอบสวนเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายจะได้ไม่รูปหน้าปัดจมูกพี่หมวยฮะ
ค่ะแต่ทางผู้กำกับของสภ.ศรีคิ้วเขาออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะพี่สงกรานต์เขาบอกว่ามีชาวบ้านมาแจ้งบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ที่ท่อไอเสียดัง
เขาว่าไงฮะ อ่ะ
ส่งเสียงรบกวนชาวบ้าน
ครับ
แล้วเขามาเจอรถคันนี้ลักษณะคล้ายกับรถต้องสงสัย
อ่ะ
ก็เลยเอาไปตรวจสอบ
อ่ะ
แต่ทางผู้กำกับก็ชี้แจงกับทางตำรวจที่ไปวันนั้นจริงๆแล้วควรจะสื่อสารควรจะพูดจากับทางเจ้าของอู่ให้ดีกว่านี้
อ่ะ ครับ ยังไงก็ต้องมีทำหลักฐานการยึดไปตรวจสอบไม่ใช่ตรงบอกว่าเฮ้ยรถคันนี้ผิดกฎหมายเอาไปได้เลยครับผู้กำกับท่านพูดอาจจะมัดตัวท่านเองนะสำคัญนะพี่หมวยกันอยู่เห็นรถใครจอดดูเสียงดังหรือสงสัยยกไปโดยพลการไม่ได้คุณต้องหลักฐานบันทึกหลักฐานการยึดให้กับผู้ที่เขาครอบครองไว้ด้วยเพราะเจ้าของอู่ในฐานะผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์
ค่ะ อืม
เขาก็เป็นผู้มีเสียหายนะผู้เสียหายนะครับพี่หมวย
คือผู้กำกับก็บอกว่าเขาตักเตือนทางตำรวจแล้วบอกว่าต้องสื่อสารต้องพูดคุยกับทางเจ้าของอู่ด้วยถ้อยคำที่สุภาพแต่สุดท้ายแล้วนะคะทางเจ้าของรถก็เอาเอกสารไปยืนยันแล้วก็จากการตรวจสอบของตำรวจก็ไม่พบอะไรที่ผิดกฎหมายในรถมอเตอร์ไซคันนี้
อ้าว ความผิดมันสำเร็จนะยอมความไม่ได้นะครับถ้าเขาดำเนินคดี157อ่ะ
อันนี้หมายถึงเจ้าของรถสามารถแจ้งได้
แดงได้เลยผู้ครอบครองก็ผู้มีส่วนได้เสียต้องรักษาทรัพย์ของผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์นำมาซ่อมมาถ้าเกิดหายปุ๊บเจ้าของอู่ปฏิเสธรับความรับผิดไม่ได้เลยนะ
อืม
สมมติพี่หมวยมีรถอู่พี่หมวยเอาไปซ่อมรถอู่คันนั้นอยู่รถหายถามว่าเจ้าของอู่ปฏิเสธความรับผิดได้ไหมล่ะมันไม่ได้
งั้นแบบนี้ทางเจ้าของอู่แล้วก็เจ้าของรถก็สามารถแจ้งได้ทั้งสอง
ก็ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลย
อืม
เพื่อเป็นคดีตัวอย่างได้เลยอะเพียงแต่ว่า เขาจะยอมมีเรื่องกับตำรวจในพื้นที่หรือเปล่าเพราะต้องทำมาหากินนี่ ไม่นั้นแล้วหรือไปตรวจจับนี่เปิดอู่รับอนุญาตไหม
อืม
เสียงดังไหมเดี๋ยวมันไม่จบไม่สิ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดขึ้น นะครับคือหนึ่งมีแต่ภาพออกมาแบบนี้แล้วมันเสียหายฝากผู้กำกับผู้การนะครับเปลี่ยนท่าทีเถอะครับเรื่องแบบนี้
ค่ะ อืม
มันไม่อยากเกิดขึ้น
ค่ะคือเจ้าของอู่เขาก็บอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ร้านของเขา
เขากลัวเลย
ร้านเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
เสียสิครับอยู่ตำรวจไปขนนายกมา
ใช่
แล้วภาพตัวคิดว่าไอ้นี่รถผิดกฎหมายรับซื้อของโจรหรือเปล่าผิดกฎหมายค้ายาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
สำคัญนะเรื่องแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับเวลาโหนกระแสแต่เช้า หมดเสียแล้วครับ ติดตามในวันอาทิตย์หน้าเวลาดี 7:20 น.ถึง 7:50 น.กระผมสงกรานต์ อชิรทรัพย์และดร.อลิศรากำธรเจริญ ในรายการโหนกระแส
แต่เช้า
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ